กลับแล้วครับขบวน532นะครับ ได้ GEA 4559นะครับทำขบวนมานะครับ GEA 4559นี่ทำขบวน559มาเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับแล้วก็ เสียครับ แล้วก็เลยเอาฮิตาชิมาทำแทนนะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เมื่อคืนทำ531มาขากลับทำ532นะครับ4559นะครับ GEA ไปแล้วครับ กลับหมดแล้วนะครับ558 556 536แล้วครับแล้วก็532นะครับกลับแล้ว เหลือ556กับ560นะครับ อันนั้นน่าจะมืดนะครับกลับมืด ไม่มืดแล้วครับดึกเลยนะครับ <laughs>